สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการสมัครนะคะ วิธีการสมัครเมื่อเราได้รับลิงก์แล้วนะคะ ลิงก์จากผู้แนะนำของเรานะคะ เราก็กดลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะพามาพามาหน้าสมัครนะคะมาสมัครก็คือนะคะหน้านี้นะคะ เราก็จะกรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลนะคะ นี่คือหน้ากรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ตรงนี้บัญชี standard นะคะ leverage ร้อยห้าร้อยนะคะ อ่านะคะ แล้วก็มาใส่เลยนะคะ อันนี้ก็เราใส่ไปเลยนะคะตรงนี้ แล้วก็พอใส่เสร็จนะคะ ให้ติ๊กให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ติ๊กเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาติ๊กฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าเขาจะบอกว่าจักรยานนะเรามาติ๊กเลย มันจะมีเวลาเมื่อกี้นะติ๊กแล้วเนาะ ก็ยืนยันนะคะ เสร็จแล้วเรากดกดลงทะเบียนนะคะ ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะพาไปในเมลนะคะ ถ้าไม่ไปเรามาดูก่อนว่ามันตกหล่นอะไรนะคะ อ๋อเลือกปัจจุบัน เอาใหม่นะคะติ๊ก อ่านี่นะคะ ถ้าติ๊กไม่ได้นะคะ เราก็ย้อนหลังดูว่าเราขาดอะไรอีกนะคะ อ่าเห็นไหมคะ เสร็จสิ้นนะคะ ลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะคะ พอเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดูในเมลนะคะ ในเมลนะคะ เราจะมาในเมลมันจะมาค่ะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พอมาในเมลเสร็จนะคะ เราก็มาคลิกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดนี่นะคะ กดยืนยันทางเมลนะคะ พอยืนยันทางเมลเสร็จนะคะ มันก็จะมีนะคะ อีก อีกขั้นหนึ่งนะคะ ยืนยันทางเมลเสร็จ มันก็จะมีรหัสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอก่อนนิดหนึ่งนะคะ ช้านิดหนึ่งอ่า เห็นไหมคะ อันนี้พอยืนยันเสร็จมันจะมาเลยนะคะ นี่นะคะ อามะสาระนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือเสร็จสิ้นในกระบวนการสมัครเนาะ เสร็จสิ้นตรงนี้เราจะดูในเมลนะคะ มันจะมาอีก ช็อตหนึ่งนี่ก็คือ นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือนี่คือรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านตรงนี้ แล้วก็ ไอ ดี นี้ เวลาเราจะล็อกอินเราจะเข้าอีเมลกับรหัสผ่านนี้นะคะ อ่าเราก็คลิก here อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ มันจะมาในส่วนของ เอ็ม ที โฟร์ นะคะ พอเราคลิก here แล้วนะคะ มันก็จะมาในส่วนของ เอ็ม ที โฟร์ เราไปดูนะ แต่วันนี้วันวันอาทิตย์มันก็จะช้านิดหนึ่งเนาะ อ่า ก็แค่นี้เองนะคะทุกคน อันนี้คือกระบวนการเสร็จสิ้นนะคะ ในกระบวนการสมัคร โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ